งานงานธนูอ่ะดีมาก
ราศี
งานธนูคนที่ทำงานดีมาก
โดดเด่นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เด่นมาก งานธนูจะได้เลื่อนขั้นในสองขั้น
โอ้โห
ใครที่ทำงานนี่คือไพ่ดี
อืม
เกี่ยวกับงานธนูดีมาก เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินขึ้น ทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะ เจ้าของธุรกิจจะมีเกณฑ์ขยับขยาย ขยับขยายได้เลยลงทุนเต็มที่ได้เลยค่ะ แต่การเงิน คนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วย การเงินจะเสียเงินไปกับกับคนในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่
กับผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็ห้ามค้ำประกันใครนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้คนที่เกิดราศีธนูอย่าไปค้ำประกันใครหรืออย่าไปกู้ยืมเงินให้ใครอ่ะอ่ะ
ห้ามค้ำประกันใคร ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ถึงงานคุณจะดี แต่คุณเองก็ต้องระวังในเรื่องของความเสี่ยงเกี่ยวกับเงินนะคะ
คือเอาง่ายหรือแม้กระทั่งการลงทุนลงทุนอะไรก็น่าสนน่าเป็นห่วงถูกต้องไหมคะ
แล้วก็ลงทุนถ้าลงทุนเองลงทุนได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือการค้ำประกันคน แล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องระวัง
อืม
ของคนในบ้าน
หรือถ้าสมมติอย่างที่การแก้แค่คือสมมติที่บ้านมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เสียเงินตรงนั้นไปซะถูกต้องไหมให้เสียเงินไปเลย
ใช่แก้เคล็ดถูกต้อง ราศีธนูระวังมีปากมีเสียงกับคนรักนะจ๊ะ
เหรอ
ให้ใจเย็นๆนะคะ มีเหตุผลให้เยอะๆ แล้วก็คนโสดระวังถูกหลอกนี่
ว้าย
เสียเงิน
เห็นไหมล่ะเลขสิบสิบเงินดำไงสิบ
นะคะระวังเสียเงินนะคะอย่าเพิ่งไว้ใจใครนะ
ฮะ
ได้ค่ะ
คะ ที่เข้ามานะคะ
ราศีเธอเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเธอเธอเธอ
รับทราบแทนเพื่อน
ราศีธนู อยากให้ระวังเรื่องการผ่าตัด
ๆอืม
นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพระวังเรื่องการผ่าตัดนะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงแก้เคล็ดทำบุญลงศพเติมน้ำมันตะเกียงค่ะราศีนี้
อย่างนี้
นี้